ก็ถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องการซ้อมรบนะคะ
ค่ะ
คือเมื่อวานนี้เรานำเสนอไทยสหรัฐอเมริกากับครอบครัวไปแล้ว วันนี้ก็มีเหมือนกันแต่ว่าเป็นกำหนดการการซ้อมรบนะคะระหว่างสหรัฐอเมริกากับเกาหลีใต้
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะเป็นจุดอ่อนไหวมากๆสำหรับเกาหลีเหนือนะคะ
โอ้โหแน่นอนค่ะเพราะที่ผ่านมานี่เกาหลีเหนือก็สร้างความอ่อนไหวให้กับประเทศอื่นเหมือนกันนะคะซ้อมรบทั้งปีเลยซ้อมยิงขีปนาวุธเกือบทั้งปีเลยก็เดี๋ยวรอดูว่าเรื่องนี้เกาหลีเหนือจะว่ายังไงใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องจับตาท่าทีของเกาหลีเหนือนะคะ กับกำหนดการการซ้อมรบร่วมนะคะ ระหว่างสหรัฐอเมริกากับเกาหลีใต้ ที่มีการเปิดเผยนะคะกำหนดการมาแล้วในวันที่ 13 มีนาคม ไปจนถึงวันที่ 23 มีนาคมค่ะ ซึ่งก็ใช้เวลาต่อเนื่องถึง 11 วันด้วยกันนะคะ แน่นอนนะคะว่าการประกาศกำหนดการออกมาแบบนี้ค่ะ ก็สร้างความอ่อนไหวต้องบอกอย่างนั้นนะคะ ให้กับทางเกาหลีเหนือค่ะ โดยเกาหลีเหนือเนี่ยนะคะเขาก็ออกมาประกาศเหมือนกันค่ะ ว่าถ้าหากว่าทางสหรัฐอเมริกากับเกาหลีใต้นั้นยังคงยืนยันที่จะซ้อมรบกันอยู่นะคะ เกาหลีเหนือก็คงจะต้องทำอะไรบางอย่างแน่นอนเลยนะคะ
ค่ะ
กองทัพสหรัฐอเมริกาค่ะและเกาหลีใต้ได้มีการกำหนดนะคะกำหนดการการซ้อมรบประจำปี 11 วันต่อเนื่องด้วยกันในวันที่ 13 มีนาคมไปจนถึง 23 มีนาคม ภายใต้รหัสที่ชื่อว่า Freedom Shield เพื่อยกระดับศักยภาพด้านการรบป้องกันแล้วก็การตอบสนองทางทหารต่อต้านการคุกคามจากเกาหลีเหนือค่ะ โดยจะเป็นการฝึกซ้อมภายใต้การจำลองจากระบบคอมพิวเตอร์ นอกจากนี้ในระหว่างนี้ยังมีการฝึกซ้อมรบขนาดใหญ่ ภายใต้รหัสปฏิบัติการที่ชื่อว่า Warrior Shield FTX นะคะ ซึ่งการซ้อมรบในครั้งนี้คุณผู้ชมเป็นการเตรียมความพร้อมทางทหารระหว่างสหรัฐกับเกาหลีใต้ ประจำฤดูใบไม้ผลิครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดขีดเส้นใต้คำนี้เลยนะคะ
อืม ค่ะ
นับตั้งแต่การซ้อมรบ Fourth Eagle ในปี 2561 เนื่องจากต่อจากนั้นเนี่ยก็มีการลดขนาดการฝึกซ้อมหรือยกเลิก เพราะเกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 ในช่วงนั้นเนี่ยพอยกเลิกการคลันเนี่ยก็เลยต้องกลับมาฝึกซ้อมครั้งใหญ่ แต่ประเด็นการฝึกซ้อมรบระหว่างสหรัฐอเมริกากับเกาหลีใต้ในครั้งนี้ในช่วงระยะเวลาที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวถึงประเด็นความขัดแย้งของคาบสมุทรเกาหลี
ค่ะ
เพราะว่าทางเกาหลีเหนือในช่วงที่ผ่านมานะคะ โดยเฉพาะปลายปีที่แล้วจนถึงต้นปีนี้เนี่ยเขายกระดับเรื่องของการทดลองแล้วก็ทดสอบยิงขีปนาวุธเกาหลีเหนือเนี่ยคุณผู้ชมคือข้ามทวีปนะคะ
ค่ะ
คือค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่แล้วก็แสดงแสงยานุภาพอย่างมากเลย ทีนี้พอกำหนดการของสหรัฐอเมริกา กับเกาหลีใต้เขาออกมาแบบนี้ทั้งที่เกาหลีเหนือเนี่ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ควรจะต้องยุติการซ้อมรบนะไม่อย่างนั้นเนี่ยเกาหลีเหนือต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ค่ะ
ล่าสุดนะคะพอมีการประกาศกำหนดการออกมาแบบนี้ค่ะสำนักข่าวต่างประเทศ รายงานจากกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้เมื่อวานนี้นะคะบอกว่าสำนักข่าวกลางเกาหลีค่ะได้เป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลเปียงยางแล้วก็เผยแพร่แถลงการของนายคิมซอนคยองนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการ ต่างประเทศของเกาหลีเหนือด้านกิจการองค์กรระหว่างประเทศเขาเรียกร้องไม่ได้เรียกร้องให้สหรัฐอเมริกากับเกาหลีใต้โดยตรงนะแต่ตอนนี้คือเรียกร้องไปทาง UN แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้พยายามจะเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายยุติการซ้อมรบแต่เหมือนไม่ฟังก็เลยต้องเรียกร้องนะคะไปทาง
ใช่
UN แล้วก็ประชาคมโลกบอกว่าเขาเรียกร้องด้วยความจริงใจอย่างแท้จริง ให้สหรัฐและเกาหลีใต้เนี่ยนะคะยุติการซ้อมรบร่วมนะเพราะว่ามันจะเป็นการยกระดับความตึงเครียดของคาบสมุทรเกาหลีแล้วก็อาจจะส่งผลนะคะทำให้สถานการณ์เนี่ยลุกลามบานปลายเกินที่จะควบคุมนะคะซึ่งทางรัฐบาลเปียงยางนะคะของเกาหลีเหนือเขาบอกว่าการซ้อมรบร่วมระหว่างเกาหลีใต้และสหรัฐเนี่ยจริงๆก็เกิดขึ้นปีละครั้งอยู่แล้วนะแต่พอครั้งนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวในคาบสมุทรเกาหลีเนี่ยทางเกาหลีเหนือเนี่ยนะคะคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือก็บอกว่าตรงนี้ควรจะต้องหยุดไปก่อนถ้าไม่อย่างนั้นจะเป็นการเพิ่มอุณหภูมิความขัดแย้งที่มันรุนแรงมากขึ้นนะคะคุณผู้ชมคะฤดูกาลการซ้อมรบทั่วโลกเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะจริงๆก็อย่างที่บอกไปประเทศไทยกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่ะก็ได้มีการฝึกซ้อมคอบราโกกันทางสหรัฐเนี่ยเขาก็มีการวางแผนไปซ้อมรบร่วมกับหลายๆประเทศเกาหลีใต้ก็มีกำหนดการในวันที่
ค่ะ
11 ถึง ในวันที่ 13 ขออภัยวันที่ 13 ถึง 23 มีนาคมที่จะถึงนี้ 11 วันด้วยกันเนี่ยนะคะก็ยิ่งทำให้อุณหภูมิค่อนข้างที่จะดุเดือดแล้วก็ตึงเครียดมากขึ้นทุกวันนะคะดิฉันได้มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ท่านเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยนะคะท่านมุนซึงคยอนค่ะเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้ด้วยนะคะจะเป็นยังไงไปฟังบทสัมภาษณ์กันค่ะ
ค่ะ
I mean, North Korea issues has been very much serious, particularly in recent couple of months, couple of years, North Korea is becoming more assertive in terms of that launching the missiles and launching ICBM, which we can see for the last couple of days. So that for Koreans, because it is security issues, for Koreans, North Korea issues only is, I mean, rank top priority to handle that issues. But that is why sometimes because, I mean, too much, I mean, focus on North Korea, too much resources of diplomacy is put into addressing the North Korean issues. Sometimes that we do not have that luxury, I mean, to pay attention to that other issues, other important issues, or like other region of that our diplomacy. But since, I mean, that this launching of that new Indo-Pacific strategy late last year, that despite this kind of the limit, despite of North Korean challenges, but still we try to do our best, I mean, to more promote, I mean, our cooperation with, I mean, ASEAN member countries under that Indo-Pacific strategy.
ค่ะก็ได้มีการไปสัมภาษณ์มานะคะเมื่อประมาณสัก2สัปดาห์ที่แล้วนะคะกับท่านเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยท่านก็บอกว่าประเด็นเรื่องของความขัดแย้งนะคะเรื่องของคาบสมุทรเกาหลีเนี่ยเป็นประเด็นที่ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวแต่ทางเกาหลีใต้เองเนี่ยค่ะเขาก็ต้องดำเนินนโยบายต่างๆนานาต่อไปไม่ว่าจะเป็นนโยบายเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือเรื่องของเศรษฐกิจจะมาโฟกัสแค่เฉพาะประเด็นความขัดแย้งระหว่างเกาหลีเหนือก็ไม่ได้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะเรื่องนี้เนี่ยก็เคยอ่านข่าวจากทางเกาหลีเหนือเขาก็บอกเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าอยากให้เขาหยุดซ้อมยิงขีปนาวุธเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็หยุดซ้อมรบก่อนสิส่วนฝั่งซ้อมรบก็บอกว่าแน่จริงก็หยุดซ้อมยิงก่อนสิอันนี้ก็เลยไม่มีใครยอมใครสักทีนะคะผ่านมานานแล้วเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ